สวัสดีครับ ผมปานเวทครับ เราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ทางช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมิถุนก็คือ ท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีมิถุน หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนถึง 16 กรกฎาคม เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม 2564 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจร ซ้ายมือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 1 ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 31 ธันวาคม ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆ 5 ดวงครับไม่นับดาวจันทร์เลข 2 ได้แก่เลข 6 ครับดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ 3 และเลข 3 ครับดาวอังคารจะย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 4 เลข 4 ดาวพุธนะครับจะย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 4 และย้ายต่อจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ 26 เลข 1 ดาวอาทิตย์นะครับจะย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 16 และสุดท้ายครับเลข 9 พระเกตนะครับจะย้ายจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีพฤษภนะฮะในวันที่ 25 ธันวาคม ส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรอยู่ในราศีเดิมตำแหน่งเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้ก็จะส่งผลให้การงานนะครับนะภาพรวมการงานของชาวราศีมิถุนเนี่ยนะครับความเป็นไปต่างๆนะครับ ในเรื่องของการงานยังคงคล้ายๆกับเดือนที่ผ่านมานะฮะทิศทางแนวทางเนี่ยเป็นไปคล้ายๆกันนะคล้ายๆกัน ก็คือการงานมีความเจริญก้าวหน้าดีครับนะโปรเจกต์โครงการต่างๆมีความคืบหน้าดีนะเป็นไปในทางที่ดี มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายนะครับให้ทำงานที่มีความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความไว้วางใจให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีในช่วงนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรนี่ นะครับเลข 5 นี้ครับดาวพฤหัสบดีนะเลข 5 คือดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะเจ้าเรือนกัมมะตอนนี้โคจรอยู่ที่ ราศีกุมนะครับภพเป็นภพสุภะของชาวราศีมิถุนสุภะคืออะไรสุภะคือความเจริญก้าวหน้า เพราะนั้นดาวการงานนะครับเดินเข้าสู่เรือนแห่งความเจริญก้าวหน้า เพราะนั้น การงานก็จะมีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับนะมีความเจริญก้าวหน้านะภพสุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยก็ได้นะครับ นะเพราะนั้นทิศทางการงานจึงค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่แน่นอนครับพอดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีกุมซึ่งเป็นธาตุลมนะครับการงานก็อาจจะมีแกว่งๆหน่อยเนาะอาจจะมีขึ้นมีลงบ้างนะครับมีขึ้นมีลงบ้างแต่อย่างไรก็ตามทิศทางก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะดีขึ้นนะถึงจะแกว่งตัวก็แกว่งตัวในแดนบวกเราพูดง่ายๆนะครับ นะ ส่วน เลข 9 นี้พระเกตนะตอนนี้พระเกตนะครับพระเกตเนี่ยโคจรนะเข้าภพ วินาศนะแต่เข้าช่วงปลายเดือนละ25 ธันวานะครับเข้าไปเจอกับอะไรครับ เลข8นะเลข8นี่คืออะไรพระราหูนะซึ่งตอนนี้โคจรอยู่ที่ราศีพฤษภนะได้ตำแหน่งเป็นนิจนิจคือต่ำต้อยด้อยค่าเสื่อมอ่อนกำลังนะครับนะพระเกศกับพระราหูเมื่อมาอยู่ด้วยกันนะเมื่อมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันเหมือนการประกอบร่าง <laughs> มีคนบอกเป็นมนุษย์ไฟฟ้านะประกอบร่างได้ด้วยก็คือนะเลข8เนี่ยพระราหูเนี่ยเป็นท่อนบนครับเป็นส่วนบนของราหูเป็นส่วนบนนะครับส่วนพระเกศเนี่ยเป็นส่วนล่างส่วนท่อนล่างหรือส่วนหาง นะครับถ้าเราไป ไหว้พระราหูตามวัดนะครับหรือรูปปั้นพระราหูที่เราเห็นทั่วๆไปจะสังเกตได้ว่าเราจะเห็นพระราหูเนี่ยเพียงแค่ครึ่งองค์นะคือเห็นแค่ส่วนบนไม่เห็นส่วนขาไม่เห็นส่วนหางนะครับทันทีนั้นก็เพราะว่าเรากำลังไปไหว้พระราหูเลข8นี้นะครับนะตอนนี้พระเกศโคจรร่วมกัน นะเท่ากับพระราหูเนี่ยนะครับเต็มองค์นะครับนะส่วนหัวส่วนหางมาประกอบกันนะครึ่งบนครึ่งล่างมาประกอบกันนะครับเป็นพระราหูเต็มองค์นะ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า เมื่อพระราหูกับพระเกศโคจรร่วมราศีกันอย่างนี้นะครับนะร่วมราศีกันอย่างนี้นะหรือว่ากลุ่มกันในพื้นดวงชะตานะเราจะเรียกว่ามังกรฟาดหางนะมังกรฟาดหาง นะครับ ซึ่งตอนนี้ไปอยู่ในอะไรครับในภพวินาศก็อาจจะมีอะไรครับในเรื่องของสุภานะความเจริญก้าวหน้าต้องไปอะไรครับ นะ ไปยุ่งเกี่ยวกับต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษามากขึ้นนะถามว่าสำเร็จไหมมีโอกาสประสบความสำเร็จนะเพราะว่า พระเกศกับพระราหูอยู่ด้วยกันเนี่ยจะมีฤทธานุภาพมากมีพลังมากขึ้นนะมีพลังมากขึ้นและเป็นเจ้าเรือนสุภะด้วยนะพระราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนสุภะนะสุภะคือความเจริญก้าวหน้าแต่ความเจริญก้าวหน้านี่ไปปรากฏที่ไหนไปปรากฏที่วินาศวินาศคือต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษาหรือมีผู้ให้การสนับสนุนอย่างลับๆผู้ที่ มีอะไรครับมีฐานะดีกว่า มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่าให้การช่วยเหลืออย่างลับๆก็ได้นะก็ได้นะครับนะแต่นี่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนเนาะนะตั้งแต่ปลายเดือนเป็นต้นไป นะครับ นะการงานนะการงานอื่นๆนะครับการงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือการติดต่อเกี่ยวกับ คนในต่างแดนถิ่นไกลไม่ว่าจะเป็นคนต่างจังหวัดนะครับต่างชาติหรือว่าติดต่อกับต่างประเทศก็ได้นะนำเข้าส่งออกนะการลงทุนนะเก็งกำไรซื้อมาขายไปนะครับกลุ่มนี้จะประสบผลสำเร็จดีสำหรับชาวราศีมิถุนนะครับแล้วก็จะสร้างรายได้สร้างผลตอบแทนให้กับชาวราศีมิถุนได้เป็นอย่างดีด้วยเช่นกันนะในขณะเดียวกันนะครับดาวพฤหัสบดีอยู่ตำแหน่งนี้นะสุภาพนี่หมายถึงการเรียนการศึกษาได้นะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ชาวราศีมิถุนนะครับนะในด้านการเรียนการศึกษานะครับการฝึกอบรมการพัฒนาตัวเองนะหรือว่าพัฒนางานเนี่ยนะครับจะประสบผลสำเร็จดีจะประสบผลสำเร็จดีรวมไปถึงนะครับการศึกษาเกี่ยวกับธรรมะปฏิบัติธรรมนะหรือว่าไปศึกษาพวกศาสตร์ลี้ลับโหราศาสตร์กลุ่มนี้ก็จะประสบ ความสำเร็จดีด้วยเช่นกันไม่ว่าจะร่ำเรียนอะไรช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเรียนวิชาอะไรเนี่ย นะในช่วงนี้มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จดีนะครับถือว่าเป็นไปได้ดีครับนะสำหรับเรื่องการเรียนการศึกษานะ ส่วนทางด้านการเงินนะฮะการเงินเนี่ยภาพรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับนะครับก็มีโชคมีลาภละนะมีลาภลอยนะครับนะงานเพิ่มเติมนิดนึงนะในเรื่องของการงานที่จะส่งผลในเรื่องของการเงินและรายได้นะครับก็คือการงานที่เกี่ยวกับทางด้านบริการนะครับงานรับจ้างนะพวกรับจ้างผลิตสินค้าก็ได้นะครับพวก OEM ต่างๆก็ได้เนาะนะงานฟรีแลนซ์นะครับงานพวก ธุรกิจให้เช่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเช่ารถนะเช่าชุดเสื้อผ้านะหรือว่าบ้านเช่าธุรกิจบ้านเช่านะพวกสินเชื่อพวกไฟแนนซ์กลุ่มนี้นะครับจะประสบผลสำเร็จดีและจะสร้างรายได้สร้างผลตอบแทนให้กับชาวราศีมิถุนได้เป็นอย่างดีด้วยเช่นกัน นะครับ นะแล้วก็ชาวราศีมิถุนนะครับท่านใดเนาะที่ยื่นเรื่องขอสินเชื่อขอวงเงินเอาไว้ในช่วงนี้นะครับก็มีเกณฑ์ได้รับนะได้รับการอนุมัติสินเชื่อได้รับการอนุมัติวงเงิน นะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีมิถุนนะก็คงเหมือนกับราศีอื่นๆทั่วๆไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรครับเพราะว่า นะดาวอังคารนะครับตอนนี้ดาวอังคารนะครับนะ ซึ่งเป็นดาว เจ้าเรือนราพะนะครับเจ้าเรือนราพะแล้วก็เจ้าเรือนอริตอนนี้นะครับในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยจะโคจรอยู่ที่เรือนอริซะมากกว่านะครับนะตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับวันที่4เป็นต้นไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะดาวอังคารนะซึ่งเป็นเกษตรด้วยนะตำแหน่งนี้คือเกษตรนะเกษตรคือมั่นคงเป็นปึกแผ่นเป็นหลักเป็นฐานนะครับและเป็นหมายความว่าเป็นเรื่องของเราด้วยเป็นตัวเรื่องเกี่ยวของเราด้วยนะครับนะตอนนี้โคจรนะครับเล็งกับพระราหู โคจรเล็งกับพระราหูนะแล้วก็โคจรร่วมกับ ดาวมฤตยูนะครับอย่างนี้เรียกว่าร่วมเรือนนะครับโคจรร่วมเรือนกับดาวมฤตยูเลข0นี้ ที่ราศีเมษนี่นะครับนะดาวอังคารกับดาวมฤตยูเนี่ยเป็นคู่อุบัติเหตุคู่ผ่าตัดคู่ความรุนแรงคู่ความขัดแย้ง นะครับนะ ทำมุมถึงกันนะครับแล้วก็พระราหูเนี่ยเป็นคู่ธาตุลมด้วยกันนะใจร้อนวู่วาม นะครับใจร้อนวู่วาม นะแล้วก็โดยมีดาวเสาร์ครับเลข7เนี่ยนะครับตอนนี้โคจรอยู่ราศีมังกรนะทำมุมคาดถึงดาวมฤตยูด้วยเพราะนั้นลักษณะอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอะไรครับเรื่องของอุบัติเหตุนะการเจ็บป่วยกระทันหันนะครับความขัดแย้งความรุนแรงแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของฟืนไฟนะครับอัคคีภัยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของก๊าซหุงต้มนะครับเป็นเรื่องของน้ำมันต่างๆนะหรือเกี่ยวกับพวกไฟฟ้าก็ได้นะครับไฟฟ้านะไฟดูดไฟช็อตนะไฟฟ้าลัดวงจรนะรวมไปถึง โรคเก่ากำเริบก็ได้สำหรับชาวราศีมิถุนนะครับโรคเก่ากำเริบก็ได้นะต้องระมัดระวังนิดนึงครับนะในช่วงนี้โดยเฉพาะในช่วง นะตั้งแต่ 26 ธันวาคมเป็นต้นไป 26 ธันวาคมเป็นต้นไปต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรครับเพราะดาวประจำตัวของชาวราศีมิถุนเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ภพมรณะมรณะคือเดือดร้อนเสียหายนะครับคือการพลัดพรากการจากเนาะเพราะนั้นต้องระมัดระวังให้ดี นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเราจะตัดขั้นตอนเงื่อนไข <laughs> ตัดเงื่อนไขของดาวนะครับ ออกไปนะตอนนี้เรามีดาวอังคารอยู่ในภพอรินะครับมีพระราหูอยู่ในภพวินาศนะมีดาวเสาร์อยู่ในภพมรณะโอ้โหนะครับเป็นบาปเคราะห์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะโคจรอยู่ในตำแหน่งไม่ดีด้วยเพราะนั้นเราก็ต้องตัดอะไรออกไปครับที่ค่อนข้างจะง่ายๆเลยนะตัดอังคารกับพระราหู อังคารคืออะไรครับอังคารคือดาวโทสะจริตเพราะฉะนั้นช่วงนี้พยายามอย่าโกรธ <laughs> นะอย่าไปโกรธนะตัดเงื่อนไขนี้ซะถ้าเราไม่โกรธซะปัญหาก็น้อยไม่ใจร้อนวู่วามซะปัญหาก็น้อย นะครับไม่โกรธนะไม่ใจร้อนไม่วู่วามปัญหาก็น้อยส่วนพระราหูคืออะไรครับคือความประมาทเลินเล่อพลาดพลั้ง นะครับใจร้อนวู่วามเหมือนกันนะถ้าเราตัดอะไรครับความประมาทนะความประมาททิ้งไปนะหลักๆเลยพระราหูนี่คือความประมาทถ้าเราตัดความประมาททิ้งไปปัญหาต่างๆก็น้อยลงมาก น้อยลงมาก นะครับ นะเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตนะครับในช่วงนี้ก็ต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาทนะถ้าหมั่นทำกรรมดีมีน้ำใจคนรอบข้างทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระด้วยแล้วปัญหาต่างๆก็จะลดน้อยลงไปมากหรืออาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยก็ได้ นะครับหรืออาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยก็ได้นะหรือท่านใดที่บอกว่ามีวิธีการแก้เคล็ดยังไงไหมนะโอ้ดาวทำมุมไม่ค่อยดีหลายหลายหลายส่วนเลย นะครับนะในเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพนะ ก็แนะนำนะครับท่านใดที่มี <laughs> ที่ท่านใดนะครับที่สามารถนะครับบริจาคเลือดได้ แนะนำครับการบริจาคเลือดเป็นการปรับดวงแก้ดวงที่ดีที่สุด ให้ผลดีที่สุดจากประสบการณ์การดูดวงที่ผ่านมาของผมนะครับดีที่สุดเลย นะ ไม่ต้องนึกอะไรมากครับถ้าเราร่างกายพร้อมนะร่างกายพร้อมไม่กลัวเข็มนะครับนะเลือดพร้อมไปเลยครับบริจาคเลือด จะปรับดวงแก้ดวงได้มากเลยนะครับนะได้บุญด้วยนะเป็นการแก้เคล็ดปรับดวงนะครับแล้วก็ได้บุญด้วยนะถือว่าเป็นวิธีการแก้เคล็ดปรับดวงที่ดีที่สุด ที่ดีที่สุดนะแก้ได้จบทุกปัญหาเลยนะครับการบริจาคเลือดนะแนะนำ นะถ้าพร้อมนะถ้าร่างกายพร้อมนะครับถ้าสะดวกไปครับ ส่วนโฉลกโชคลาภนะโฉลกโชคลาภของชาวราศีมิถุนนะวันที่ดีนะครับได้แก่วันที่5ถึง7 5ถึง7แล้วก็14ถึง16 14ถึง16นะครับแล้วก็19ถึง23 19ถึง23นะครับส่วนทิศที่ดีนะครับมี3ทิศได้แก่ทิศตะวันตกตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ตะวันออกเฉียงใต้นะตะวันตกตะวันตกเฉียงใต้ตะวันออกเฉียงใต้ บุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับก็ได้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่ครับนะผู้หลักผู้ใหญ่นี้อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเราก็ได้นะครับเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาได้หมดเลยหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราให้การเคารพนับถือก็ได้โดยเฉพาะท่านที่อยู่ต่างแดนถิ่นไกล ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับหรือต่างประเทศหรือเป็นคนต่างชาติก็ได้นะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นคนต่างชาติก็ได้ที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้กับเรานะครับในช่วงเดือนนี้ ส่วนในด้านความรักนะครับความรักของชาวราศีมิถุนในเดือนนี้ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะรักกันดีมีความสุขครับเดือนนี้เนี่ยชาวราศีมิถุนกับคู่ครองนะครับมีเกณฑ์ที่จะ ไปไหนมาไหนด้วยกันมากหน่อยนะไปทำภารกิจอะไรร่วมกันมากขึ้นนะมากกว่าปกตินะทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรครับเพราะเป็นช่วงเทศกาลด้วยนะอาจจะเดินทางนะครับนะกลับไปเยี่ยมญาตินะที่ต่างจังหวัดนะหรือไปออกงานอะไรด้วยกันบ่อยๆนะครับมาบ่อยกว่าปกติก็ได้ในช่วงเดือนนี้นะครับ ก็ถือเป็นช่วงที่ดีนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนกับคู่ครองนะฮะส่วนคนโสดนะคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจนะครับแล้วก็มักจะพบเจอกันจากการเดินทางนะจากการเดินทางหรือไปพบเจอกันในต่างแดนถิ่นไกลต่างจังหวัดก็ได้หรือต่างประเทศก็ได้และก็แน่นอนครับคนที่พบเจอก็มักจะเป็นคนต่างจังหวัดหรือคนต่างชาตินะแต่อย่างไรก็ตามติงไว้นิดหนึ่งติงไว้นิดหนึ่งนะครับช่วงนี้เนี่ยดาวศุกร์ของเรานะตั้งแต่วันที่3มาเลยนะครับโคจรไปเจอกับดาวเสาร์ศุกร์เสาร์เนี่ยเสี้ยนศัตรูนะเป็นศัตรูกันครับนะเพราะนั้นมันก็เป็นเรื่องของก้ำกลืนฝืนทนนะเป็นเรื่องของความทุกข์นะและดาวศุกร์เนี่ยหมายถึงความรักด้วยเพราะฉะนั้น ในช่วงเดือนนี้นะครับนะท่านใดที่โสดอยู่นะครับและมีคนเข้ามาในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่า คนที่เข้ามานั้นมีโอกาส นะครับมีโอกาสที่เฉยนะมีเกณฑ์มีโอกาสที่เขาจะ มีเจ้าของอยู่แล้วหรือมีคนคุยอยู่แล้วก็ได้เพราะนั้นต้อง ตรวจสอบนะตรวจสอบตรวจเช็คสถานะให้ดีนะครับนะก่อนที่จะปักใจ <laughs> ก่อนที่จะเปิดใจรับเขานะตรวจสอบเขาสักนิดนึงก่อนว่าเขาเนี่ยโสดหรือเปล่านะครับครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีมิถุนประจำเดือนธันวาคม 2564 นี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ